ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระองค์ทรงป้องกันประเทศให้พ้นภัย แล้วยังทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ประเทศชาติอีกหลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงฟื้นฟูทางด้านศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ทรงเริ่มต้นด้วยการสังคายนาชำระพระไตรปิฎกขึ้นที่วัดนิพพานาราม หรือวัดมหาธาตุยุวราชรังสรรค์ แล้วโปรดให้จารึกลงลานไว้เป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวง ปิดทองทึบทั้งใบปกหน้า หลัง และกรอบ เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับทอง เก็บรักษาไว้ที่หอพระมณเฑียรธรรมในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระองค์ทรงออกกฎหมายสงฆ์หนึ่งฉบับ อีกทั้งกวดขันข้าราชการและพลเมือง ให้บำเพ็ญตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ทรงโปรดให้สร้างและปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่อีกหลายวัด เช่น วัดโพธิ์ วัดระฆัง วัดราชบูรณะ และวัดสระเกศ โปรดให้อัญเชิญพระศรีศากยมุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่จากวัดมหาธาตุ เมืองสุโขทัย ล่องแพมาตามลำน้ำ มาอัญเชิญไว้ เป็นพระประธานในพระวิหาร วัดมหาสุทธาวาส ซึ่งภายหลังเปลี่ยนนามเป็นวัดสุทัศน์เทพวราราม โปรดให้ชำระกฎหมายเดิม ซึ่งคลาดเคลื่อนเป็นอันมาก มาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาเสียใหม่ แล้วให้อารักษ์เขียนไว้เป็นสามฉบับ เก็บไว้ที่หอหลวง ห้องเครื่อง และศาลหลวง อย่างละฉบับ ปิดตราราชสิงห์ คชสีห์ และบัวแก้ว เป็นสำคัญ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง นอกจากนี้ยังทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมและอักษรศาสตร์ เป็นอันมาก โดยเฉพาะทางด้านวรรณกรรม ทรงมีกวีที่ยอดเยี่ยมคือ เจ้าพระยาพระคลังหน ส่วนพระองค์เองได้ทรงพระราชนิพนธ์ เรื่องรามเกียรติ์ ดารัณ อิเหนา และอุณรุตด้วย ทางด้านขนบธรรมเนียมพระราชประเพณี ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีพืชมงคล พระราชพิธีอาภานพินาศ อันเป็นเรื่องของพิธีกรรมในความพยายามต่อสู้กับโรคระบาดตามความคิดในสมัยนั้น และพระองค์โปรดให้เปลี่ยนธรรมเนียมถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ซึ่งแต่ครั้งกรุงเก่าเคยเริ่มด้วยการถวายบังคม พระรูปพระเจ้าอู่ทอง แล้วไปสักการะพระรัตนตรัย ทรงเปลี่ยนเป็นบูชาพระรัตนตรัยก่อน แล้วรับพระราชทานดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยา